ยุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชมขาแฟชั่นมันยูนิเซ็กทั้งนั้น
ค่ะ
ใช
แหละใครจะใส่จะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นไม่ต้องแบ่งแยกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ
่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยแฟชั่นอุ้ยทาเล็บ
อืม
หนุ่มๆเขาก็ชอบเหมือนกันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นพระเอกคนนี้
อุ๊ย
น้องไม้ภัทรเดชนั่นเองนะคะพระเอกสุดฮอตแห่งวิกหมอชิตค่ะในละครเนี่ยจะบทเข้มแค่
โหตะมุตะมิจัง
โอ
ไหนคุณดูสิชีวิตจริงเป็นไงพาสเทลปะล่ะ
้ ตะมุตะมิมาก
อืม
สายหวานค่ะสีเล็บมาเลยในพาสเทลนะคะหวานๆสีฟ้าอ่อนๆนะ
ค่ะ
ใครบอกว่าผู้ชายทาเล็บไม่ได้นี่คุณผู้ชมดูฉีกทุกกฎค่ะ
เออ
แล้วต้องบอกเลยว่าการที่หนุ่มไม้เขาแต่งตัวคุมโทนสีเข้มเนี่ยแต่พอเจอสีเล็บเขาหวานๆเนี่ยเขาเปลี่ยนลุคไปอีกแบบนะนี่
ก็ได้นะ
สีเหลืองสีฟ้าช่วงนี้ร้านทำเล็บยังไม่เปิดไงเล็บก็อาจจะงอกจะยาวกันไปก็ว่ากันไป
เออ
นี่ไม่รู้ว่าทาเล็บสีหวานเอาใจสาวคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ
ก็ต้องทุกลุกแหละแม่
นั่นสิ นะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่หนุ่มสายแฟร์อย่างเจมมี่เจมส์กันบ้างคนนี้เขาแบบสายแฟชั่นอยู่แล้วอย่างที่รู้กันดี่
ใช่ใช
ตอนนี้หนุ่มเจมส์เขาไปถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาออกงานอีเวนต์แบบถี่ยิบเลย
จริง
ใช่
ออกงานเอ่ยถ่ายแบบเอ่ยเรื่องแฟชั่นเสื้อผ้าก็คือสุดล้ำไปเลยนะคะแถมด้วยแฟชั่นทาสีเล็บตามแบบตามยุคสมัยเจมมี่เจมส์ผู้มาก่อนกาลค่ะ
จริง
ชื่นชอบในสีสันบนเล็บมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสีดำบ้างสีพาสเทลบ้างนะคะสีที่เขาเลือกก็จะออกแนวสีเด่นๆก็คือสีดำขาว
ค่ะ
อืม
ชมพูหรือแม้แต่สีเขียวน้ำทะเลนางก็ทำมาแล้วคุณผู้ชมดูสิ
นี
หลาก่สีบนเล็บก็ทำมาแล้วนะคะเรื่องของแฟชั่นนี่มันไม่เข้าใครออกใครไม่ใช่ว่าเฉพาะผู้หญิงจะทำอย่างเดียว
ค่ะ ทำคู่กับแฟนไปเลย
ใช
อืม
นะคะปิดท้ายกับคนนี้โอ้โห
่
fashionable
เออ
ล้ำมากเลย
<laughs> ว้าว
คุณแจ็คแฟนฉันคุณผู้ชมนะคะอินเทรนด์กับเขาด้วยแล้วก็สไตล์แจ็คค่ะทำ10 นิ้ว10 สีไปเลยนะคะเรียกว่าโอ้โหเขาบอกเลยนะคะว่าห้ามแซวผมนะคะอย่าบอกว่าไม่เข้ากับหน้านะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันมีลายหนึ่งที่เข้ากับแจ็คมาก
เออ อะไร
อืม
นั่นก็คือลายใจแอนนั่นเองนี่
ก็ยังไปซูมเขาเนาะ
น่ารัก
ใช่นะคะนี่เห็นไหมคุณผู้ชมตัวเหลืองๆเนี่ยค่ะตัวการ์ตูนจากเรื่องโดราเอมอนนั่นเองนะคะที่เป็น
เออ
character ของหนุ่มแจ็คด้วยนะคะเรียกว่าทั้ง3คนคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณไม้ภัทรเดชนะคะคุณแจ็คแฟนฉันนะคะรวมไปถึง
เออ ค่ะ
เจมมี่เจมส์
หล่อเท่ทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วอยากจะบอกว่ามันเป็นแฟชั่นเพราะว่า
อา
เออ
ต่างประเทศเขาก็ทำกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแบมแบมก็อตเซเว่นนะคะ
อืม
อืม
จัสตินบีเบอร์รวมไปถึงแบรดพิตต์นะคะเรียกว่าเป็นแฟชั่นที่เขาอินเทรนด์อยู่ตอนนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ก็เก๋ไปอีกแบบนะคุณผู้ชมนะเมื่อ
ค่ะ